เอ้าใครอ่ะ
อย่าเข้าไป
อุ้ยอุ้ย กระจกแตกเลย
<laughs> ทุก คนอื่นยังรอดอยู่ปะน่ะ
เนี่ย ไม่รู้แต่เขาตั้งหายตายแล้วแดงเลยตัวเขาอะ
แต่เขาเห็นตายแล้วคนหนึ่งอะ ฮัลโหล
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่
แล้วใครตาย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะไรของเธอวะ
เขาเข้าไปเรียกเผื่อว่ามีคนรอด ฮะ
มีคนรอดไหม ใครตายอะ
ไม่รู้เออเขาไม่รู้เดี๋ยวเขาจะไปดูศพอยู่
แล้วจะเข้ายังไง
เฮ้ย
ใครอะใครตาย
ไปเถอะเขาไม่รอดแล้วถ้าเขาไปต่อถ้าเขาไปต่อเขาตายแน่
ใครอะ ใครตายอะ